โลกของเราเต็มไปด้วยศิลปะและการสร้างสรรค์ค่ะ นี่คือตัวอย่างที่หยิบยกมาให้พวกเราได้เห็นนะคะ แล้วในตัวคุณเองก็เช่นเดียวกันค่ะ คุณสามารถนะคะสร้างสรรค์หรือ create อะไรก็ได้ในสิ่งที่คุณปรารถนาและต้องการค่ะ เพียงหาในเรื่องราวจุดหมายปลายทางที่คุณต้องการแท้จริงในตัวของคุณให้ได้นะคะ เพราะแต่ละคนนั้นล้วนมีแบบฉบับของตัวเองนะคะ มีความฝันและทุกความฝันของคุณน่ะจะเป็นพลังงานก่อเกิดให้เกิดความเป็นจริง เพราะโลกใบนี้ความสำเร็จเกิดขึ้นสองครั้งเสมอค่ะ ครั้งแรกในโลกภายในของคุณจากการจินตนาการจากความรู้สึกนะคะและความปรารถนาค่ะ และเมื่อลงมือทำนะคะทุกสิ่งทุกอย่างจะเรียงร้อยนะคะมาตรงกับสิ่งที่คุณวางแผนไว้ หรือที่เรียกว่า mindset นะคะหรือเรียก dream board หรืออะไรก็ได้ที่คุณจัดสรรในส่วนของโลกภายใน ดังนั้นจงทำงานให้สอดคล้องกับความเป็นจริงนะคะ